ข่าวน่ายินดีกับชาวเกาะสุกรจังหวัดตรังนะครับแล้วก็ต้องยิ่งไปช่วยกันอุดหนุนเลยเพราะว่าแตงโมของเกาะสุกรนะครับตอนนี้ได้ขึ้นทะเบียนเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ GI ครับด้วยความพิเศษของรสชาติที่หวานหอมเนื้อละเอียดนะครับตอนนี้ก็ยังเป็นช่วงปลายฤดูกาลที่ยังพอมีผลผลิตให้ได้ซื้อกันบนเกาะด้วยครับ ช่วงนี้ครับอะไรอะไรก็ดูเหมาะเจาะไปหมดกับการเดินทางไปยังเกาะสุกรอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังนะครับทั้งท้องฟ้าสวยใสทะเลสวยงามนั่งเรือไปขึ้นเกาะเตรียมท่องเที่ยวแล้วก็ร่วมยินดีกับชาวเกาะสุกรนะครับเพราะว่าแตงโมที่สร้างชื่อระดับประเทศของกลุ่มนะครับตอนนี้ล่าสุดกรมทรัพย์สินทางปัญญาประกาศขึ้นทะเบียนแตงโมเกาะสุกรเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือว่า GI เป็นลำดับที่ 4 ของจังหวัดตรังแล้วนะครับทำให้ตอนนี้ตรังมีสินค้า GI ก็คือหมูย่างเมืองตรังข้าวเบายอดม่วงพริกไทยตรังแล้วก็แตงโมเกาะสุกรครับ ช่วงนี้ชาวสวนแตงโมบนเกาะก็เร่งเก็บผลผลิตรอบสุดท้ายของปีนี้กันนะครับแต่ว่าถ้าใครไปเนี่ยถือว่ายังทันนะครับถ้าอยากจะไปลิ้มลองแตงโมเกาะสุกรกันสักครั้งท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาติบนเกาะแตงโมที่นี่มี2ชนิดนะครับคือแตงโมพันธุ์ธรรมดาอย่างเช่นพันธุ์โบอิ้งพันธุ์เมย่าพันธุ์ไดอาน่าพันธุ์ควีนเลดี้แล้วก็พันธุ์โกลเด้นสวีทนะครับแล้วก็พันธุ์ที่ไร้เมล็ดนะครับมีพันธุ์แฮปปี้แฟมิลี่ ลักษณะเด่นก็คือสีเปลือกอ่อนกว่าแตงโมสายพันธุ์เดียวกันที่ปลูกในพื้นที่อื่นๆนะครับทำให้เห็นลวดลายที่เปลือกแตงโมชัดเจนเนื้อสีแดงสีส้มแล้วก็สีเหลืองเนื้อละเอียดนะครับรสชาติหอมหวานแบบธรรมชาติเลยครับปัจจุบันนี้รวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกแตงโมเกาะสุกรมีสมาชิกทั้งหมด110รายครับผลผลิตเฉลี่ยประมาณ2ตันต่อไร่ครับส่วนความหวานวัดได้15องศาบริกซ์ครับ และเมนูต้อนรับนักท่องเที่ยวครับพี่น้องบนเกาะสุกรยังรังสรรค์เมนูเด็ดๆนะครับได้หลายเมนูเลยครับให้มาลิ้มลองกันอย่างเช่นเมนูแตงโมปลาย่างแบบดั้งเดิมนะครับให้นักท่องเที่ยวมาล้อมวงกินข้าวกันอย่างอร่อยทั้งปลาที่จับจากทะเลสดๆนะครับพืชผักที่ก็ปลูกเองบนเกาะแล้วก็เอาแตงโมอ่อนเนี่ยมาทำอาหารได้อีกหลายเมนูครับล้วนเป็นผลผลิตจากเกาะสุกรทั้งนั้น พอตกค่ำนะครับนักท่องเที่ยวต้องไปหาอะไรนั่งดื่มพร้อมของหวานประจำท้องถิ่นกันหน่อยครับแนะนำร้านโรตีบางจุกเป็นร้านโรตีชื่อดังที่ใครมาเยือนเกาะสุกรต้องมาลิ้มลองกันนะครับมีทั้งโรตีแป้งบางกรอบหรือว่าชาชักหอมมันในราคาย่อมเยาล่าสุดนี้ยังเอาแตงโมมาจับคู่กับโรตีแล้วก็เครื่องดื่มหลากหลายเมนูนะครับอย่างโรตีกินคู่กับแตงโมชาชักแตงโมโอวัลตินแตงโมแล้วก็ชาเย็นแตงโมครับได้รสชาติหวานสดชื่นลงตัวครับซึ่งถ้าหากลองกินแตงโมก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยโรตีเนี่ยจะทำให้รสชาติของโรตีที่หวานฉ่ำเนี่ยลดลงด้วยก็เป็นการลดความเลี่ยนได้อย่างดีครับ
มาเกาะสุกรตอนนี้ก็อย่าลืมนะคะ อุดหนุนแตงโมเมนูแตงโม create ขึ้นมาใหม่ค่ะ ที่มีเฉพาะในเดือนมีนาคมเท่านั้นจนถึงต้นเดือนเมษานะคะ นี่สาวกชาชัก ยังไงก็ต้องกินชาชักกับแตงโม โรตีก็กินกับแตงโมค่ะ ทุกอย่างกินกับแตงโมได้ค่ะ
เมนูใหม่ก็จะแนะนำ โรตีกินกับแตงโมนะครับ มีชาชัก โอวัลติน แล้วก็ชาเย็นที่ มีแตงโม ผสมอยู่ด้วย แล้วก็มีอย่าลืมอันนี้สำหรับ ผู้ใหญ่เด็กๆชาเย็นแก้วละ 5 บาท โอวัลตินแก้วละ 5 บาทก็ยังมีอยู่นะครับ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้ก็คือ โรตีระเบิดนะครับ ที่เด็กๆชอบมากเลยครับ แล้วก็โรตีตบนะครับ กินกับแตงโมได้ เป็นออเดิร์ฟได้ครับ
ก็ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูแตงโม
ใช่ครับ
จะมีไปจนถึงตอนไหน
ครับก็คือเมษาต้นเมษา ครับ
ช่วงนี้ครับนักท่องเที่ยวมาเกาะสุกรกันแล้วก็แวะชิมแตงโมกันเยอะเลยครับบางวันก็ต้องใช้แป้งโรตีมากถึง 3-4 กิโลกรัมนะครับซึ่งเมนูแตงโมเหล่านี้จะมีไปจนถึงฤดูกาลแตงโมประมาณปลายเดือนเมษายนนี้ครับ ใครที่ไปเกาะสุกรช่วงนี้ยังทันอยู่นะครับแม้ว่าจะเป็นช่วงปลายฤดูกาลของแตงโมเกาะสุกรแต่ว่าถ้าพ้นเดือนนี้ไปก็ต้องรอใหม่อีกทีปีหน้าเลยครับ